ไปแล้วนะคะ เด็กๆลงไปหาหอยค่ะ นั่น ที่ไปใส่ละ ทอง วันนี้เรามาหาหอยกันนะคะ มาเด้อ มาเด้อ ตัง หาหอยกับพ่ออู๊ดนะคะ เอา เด็กน้อยก็มา บ่ฮู้ว่าสิได้หอยบ่พี่น้องเอ้ย บริเวณนี้ก็น้ำท่วมเนาะค่ะ เห็นบ่
หัวหนึ่ง
ได้หัวหนึ่ง <laughs> เด็กๆก็มา โอ้
หยิบเอาไว้หอย
ไหนเน่าเหรอวะ พี่พี่พี่ทั้งพี่
ดูนี่ กินดูนี่ โอ้โหเต็มเลย มาตั้ง หัวใหญ่อยู่
เก็บหอยไปต้ม
หัวใหญ่
โอ้ย พุ่นล่ะ ลงล่ะ
เก็บหอยไปต้มกินเป็นก่อน โอ้ย มาดิ คือแล้ว คือแล้ว
คือแล้ว คือแล้ว สิไปตาได้ต้มอยู่ติ พุ่นค่ะเด็กน้อย พี่ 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 ทั้งพี่ก็มี
โอ้ เด็กน้อยก็มีหมดตัว ฮะ
หืม
เด็กน้อยมันก็จมลงหมดตัว เด็กน้อยไปเลย
ฮะ โอ้ย คือกันนะ
เห็นอยู่นะ โอ้ รถไถก็เหยียบ
รถเกี่ยว โอ้ย ลงเล่นน้ำแล้วพุ่น ตังกับเจ้าทองนะคะ มาแล้ว
คือเดียว
มาเด้อ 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 หาหอยนะคะ
หอยหลาย
ฮะ
หอยหลาย
หอยไหล ฝุ่นเด็กหน่อย หยอกกันเล่น
จะได้หอยอันนั้นเนาะ
หอยอย่างหอยจูบ
หอยหน้าไหม
อันนี้หอยเชอรี่ตินี่
หอยเชอรี่
ว่าแม่นหอยหน้า
หอยหน่อย หอยหน้า
พูนเข้าไปทางในเลย
ที่ไหนล่ะ
เหลือจากน้ำท่วมนะคะนี่ อาจจะบ่ท่วมถึงห่วงเนาะค่ะ พี่เจ้าทั้งพี่ นี่นี่นี่ คุณค่ะเด็กหน่อย ตังเอ้ย เล่นน้ำแล้ว ลงเล่นน้ำแล้ว ผู้ใดบอกให้เล่นน้ำเนาะ ขึ้นมาทำไม นั่นนั่น ขึ้นหัวกันแท้เลย ทอง
แม่นยามเช้าขึ้นหาย
ช่วงนี้แดดร้อนเนาะก็บ่มีปานใดแล้ว
ไม่เข้าไม่ได้กินหรอ
ได้หลายแล้ววะ พ่อกลับแล้ววะ
ก็กินแล้ว นี่ละ
เด็กๆยังงงนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ่เคยมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อขึ้นรถเด้อ ไปใส่ตัง ท้อง ท้องไปใส่นั่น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  เปียกหมดแล้ว มามามา ไปพอเมื่อแล้ววะ ค่ำแล้ว จะไปต้มกินเที่ยงค่ะพี่น้อง
เลี้ยงตัง
ดุดไปน้ำพรแล้ว
โอ้ยหาเลย มาเอายามมื้อเช้าไว้เนาะ ยามมื้อเช้าไว้กะ ไว้ไปกินยามมื้อแลงโอ้ยยามเว็น ฮะ โอ้ย
เขามาไต่เอายามมื้อคืนก็ได้นะ
เออเขาไต่ยามคืน
ไปไปเมื่อ เด็กหน่อย
กลับบ้านกลับบ้านโอ้ยถือใจทุกข์คุณนายเถอะเนาะ
พาคุณนายมาเล่นน้ำ
ถือใจคุณนายเถอะเนาะ
อิหยังล่ะ คุณนายสิจับปลา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คู่ปลา เอา เอา คุณนายสิคู่ปลา มามามา มามา มากลับบ้านแล้ว ไปไปไปพูดไปแล้ว เมื่อบ้านแล้วพี่น้องได้พ่อได้กินแล้ว ท้องออกน้ำหนาแล้วคุณหูทางกลับบ้านบ่ ไปรถแล้วเด้อ แล่นเต็มที่เลยค่ะคุณนาย ย่านบ่ทันทอง
โอ้ หอยหลายยังน้อยอยู่
หอยบ่ทันใหญ่
เพราะว่าอ้วน อ้วนดี น้อยๆ เอาเนาะ เอามาใส่ เอาเลือกเอา
แม่น มา มา โอ้ย คำ
เอาก็ย่างไปวะ
สิเบิ่งบักหอยนั่นแหม่ อุ้ย ได้หลายได้น้อยปานใด มันเด็กน้อยรอแล้วสิกลับบ้าน อยากกลับบ้านแล้วเด็กน้อย ถ่าอยู่รถแล้วเด้อ ได้หลายปานใด เดี๋ยวทางข้าง เอา พอได้ต้มแล้วพี่น้อง
บ่มีแล้ว บ่หลายดอก เอาแต่พอได้กิน
เอาแต่พอได้กิน
เล่น เอาสองหัวก่อน
บ่ได้กลับดอกบ้าน
มา หัวหน่อย เอาถ่ายอยู่นี่แหละ พ่อไปเอารถก่อน กลับมาไหมเจ้า
พุ่นเด็กน้อย มาเด้อ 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 ตัง ค่ะ กะสิเมือบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ